สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจสามารถคลิกข้างล่างใต้คลิปนี้เลยนะครับ เริ่มต้นกันที่ โรนัลโดฟีเวอร์ ตั๋วเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบนิวคาสเซิลยูไนเต็ดราคากระฉูดเกินแสนแล้ว กระแสคลั่งคริสเตียโนโรนัลโดนะครับคืนถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดมาแรงซะเหลือเกินนะครับหลังตั๋วผีเกมพบกับนิวคาสเซิลราคาพุ่งกระฉูดเกิน หนึ่งแสน บาทไปแล้ว บัตรเข้าชมเกมการแข่งขันพรีเมียร์ลีกคู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะเปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด กันยายนนี้ ถูกนำไปขายในตลาดมืดในราคาสูงถึง สองพันห้าร้อยสิบสี่ ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสามสิบ ล้านบาทไทย ตามการรายงานจากเดอะไทม์นะครับสื่อในอังกฤษ นัดดังกล่าวนะครับเป็นที่คาดการณ์ว่าโรนัลโดเนี่ยกองหน้าทีมชาติโปรตุเกสจะได้ลงสนามนัดแรกให้กับทัพปีศาจแดงหลังหวนคืนกลับมาเล่นให้กับทีมเป็นครั้งแรกตั้งแต่ย้ายออกไปเมื่อปี สองพันเก้า และก็ตั๋วที่จำหน่ายอย่างเป็นทางการก็หมดเกลี้ยงซะแล้วนะครับอย่างไรก็ตามครับยังมีแฟนบอลบางรายนำตั๋วออกไปขายในออนไลน์ อย่างใน StubHub นะครับเว็บซื้อขายของออนไลน์ของอเมริกา ก็ซื้อตั๋วนัดนี้สูงถึง สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสิบสี่ ปอนด์นะครับในขณะที่เว็บ Live Football Ticket นะครับก็มีขายกว่า สองร้อย ที่นั่งครับโดยราคาอยู่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ถึง หกร้อยเก้าสิบเก้า ปอนด์หรือประมาณ หมื่น ถึง สามหมื่น บาทนะครับในขณะที่สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับได้ประกาศเตือนแฟนบอลอย่าไปซื้อตั๋วผี โดยให้ผลว่าพวกเราไม่สนับสนุนให้แฟนบอลไปซื้อตั๋วจากแหล่งที่ไม่รับอนุญาต ตั๋วเหล่านี้มักจะใช้ไม่ได้ทำให้แฟนบอลเสียเงินฟรีผิดหวังและไม่สามารถเข้าดูเกมได้ครับ สำหรับข่าวต่อไปครับร้านภูเมืองผู้ดียกให้โรนัลโดดาวยิงคนใหม่แต่หน้าเก่าของแมนยูขึ้นเต็งสอง คว้าดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกส่วนลูกากูนะครับหัวหอกเชลซีผงาดเต็งหนึ่งเพิ่งย้ายมาขนาดยังไม่ได้ลงเล่นแม้แต่นัดเดียวนะครับวิลเลียมฮิลบริษัทรับพนันที่ถูกกฎหมายของประเทศอังกฤษก็ได้ออกมายกให้โรนัลโดดาวยิงคนใหม่ของปีศาจแดงรั้งเต็งสองตำแหน่งดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกฤดูกาลใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เจ้าตัวนะครับระเบิดฟอร์มอย่างน่าทึ่งนะครับในเกมทีมชาติแบบสุดยอดโรนัลโดเพิ่งทำลายสถิติกลายเป็นนักเตะที่ยิงประตูให้กับทีมชาติมากที่สุดตลอดกาลที่จำนวน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ประตู หลังเหมาคนเดียว สอง ประตูช่วยให้โปรตุเกสเปิดบ้านเฉือนชนะไอร์แลนด์ สองหนึ่ง ครับในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่ผ่านมาจากฟอร์มอันร้อนแรงดังกล่าวนะครับทำให้วิลเลียมฮิลนะครับบริษัทรับพนันที่ถูกกฎหมายของประเทศอังกฤษนะครับได้ออกมาปรับราคาอัตราต่อรองดาวซัลโวของพรีเมียร์ลีกใหม่โดยให้โรนัลโดวัย สามสิบหก ปีนะครับขึ้นมาเป็นเต็งสองที่มีอัตราต่อรองอยู่ที่แทงสองจ่ายเก้าไม่รวมทุนครับ ในขณะที่ลูกากูครับดาวยิงทีมชาติเบลเยียมที่ได้ย้ายกลับมาเล่นให้กับเชลซีรอบหนึ่งพังงาดเต็งหนึ่งที่ราคาแทงสามจ่ายสิบไม่รวมทุน ส่วนโมฮาเหม็ดซาลาห์ของลิเวอร์พูลครับ อยู่ที่เต็งสามครับแทงหนึ่งจ่ายห้าไม่รวมทุน ส่วนได้แฮร์รี่เคนครับกองหน้าของสเปอร์เจ้าของดาวซัลโวเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับหล่นในเป็นเต็งสี่นะครับ สำหรับข่าวต่อมาแมนยูลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลไม่หมดหวังดีลของบิซูมาตลาดหน้าหนาวที่จะถึงนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลนะครับตกเป็นข่าวว่ายังคงหวังที่จะคว้าตัวอีฟบิซูมามิดฟิลด์จากไบรตันเพื่อนร่วมศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในตลาดรอบหน้าที่จะถึงนี้นะครับหลังจากที่พวกเขาเนี่ยพลาดดีลดังกล่าวในตลาดที่ผ่านมากองกลางทีมชาติมาลีครับกลายเป็นหัวใจสำคัญในถิ่น เอ เม็กซ์ Stadium นะครับนับตั้งแต่ย้ายมาจากลิวเมื่อปี สองพันสิบแปด โดยเจ้าตัวตกเป็นเป้าหมายในการเสริมทัพของบิ๊กทีมอย่างปีศาจแดง หงแดงแล้วก็ปืนใหญ่ อย่างไรก็ตามครับเกรแฮมพอตเตอร์ครับนายใหญ่ของทัพนกนางนวลเนี่ยยังสามารถรั้งตัวห้องเครื่องวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้ในตลาดซัมเมอร์ไว้ในท้ายสุดนะครับที่ผ่านมาแต่รายงานจากมิลเลอร์สื่อเมืองผู้ดีระบุว่าพวกเขาอาจจะต้องเจองานที่ยากกว่าเดิม ถึงตลาดหน้าหนาวที่ถึงนี้ถึงสามบิ๊กทีมนะครับยังเล็งคว้าตัวเขาร่วมทีมให้ได้ รายงานระบุว่าแม้ว่าบิซูมาเองยังมีความสุขกับไบรตันโดยสัญญาฉบับปัจจุบันของเขา ยังเหลือกับต้นสังกัดอีกสองปีแต่หากพวกเขาได้รับข้อเสนอมูลค่ามหาศาลที่อาจจะทำให้ท่าทีของพวกเขาเนี่ยเปลี่ยนไปซึ่งทัพนกนางนวลเนี่ยมีการตั้งค่าตัวของแข้งรายนี้ไว้อยู่ที่ สี่สิบ ล้านปอนด์ครับ สำหรับข่าวต่อมาแกรี่ เนวิลตำนานแบ็คขวาของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับกล่าวว่าตนไม่เห็นด้วยกับแนวคิดที่ปีศาจแดงควรที่จะมีการเปลี่ยนแปลงให้คริสเตียโนโรนัลโดมาเป็นกัปตันทีม แทนกับแฮร์รี่แม็กไกวร์การที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับได้ตัวของโรนัลโดกลับมาอยู่กับทีมนั้นทำให้เกิดการตั้งประเด็นอย่างมากมายนะครับว่าควรที่จะมีการเปลี่ยนแปลงหลายบทบาทภายในทีมหรือไม่ อย่างเช่นการยิงลูกจุดโทษคนรับบทยิงลูกฟรีคิก รวมถึงตำแหน่งกัปตันทีมหลังจากที่เดิมทีปัจจุบันโรนัลโดเป็นกัปตันทีมชาติโปรตุเกสเหมือนกันแถมเขายังมีประสบการณ์มากกว่าแม็กไกวร์ด้วยเนวิลเปิดเผยว่าผมเคยแปลกใจมากๆถ้าเกิดมีการถอดแฮร์รี่แม็กไกวร์ออกจากการเป็นกัปตันทีมผมคิดว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับจะอยู่กับทีมในระยะยาวส่วนคริสเตียโนโรนัลโดก็จะมาช่วยทีมราวสองปีเท่านั้นดังนั้นผมไม่คิดว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนั้นได้การให้โรนัลโดเป็นกัปตันทีมผมจะแปลกใจมากๆถ้ามันจะเกิดขึ้นกับการทำอะไรแบบนั้นผมมองว่าความมุ่งมั่นและทักษะความเป็นผู้นำของคริสเตียโนโรนัลโดไม่จำเป็นต้องมาจากการสวมปลอกแขนเลยแน่นอนว่าผมรู้ดีว่าเขาชอบเรื่องเกียรติยศส่วนตัวและผมก็เชื่อว่าเขาคงจะชอบกับการเป็นผู้นำในห้องเครื่องแต่งตัว แต่ผมเชื่อว่าเขาให้ความสำคัญกับทีมเหมือนกันและการริบตำแหน่งกัปตันมาจากคนอื่นคงไม่ใช่การกระทำที่ถูกต้องสักเท่าไหร่นัก สำหรับข่าวต่อไป เดนนี่เมอร์ฟี่อดีตกองกลางของลิเวอร์พูลนะครับมองว่าการมาของโรนัลโดจะทำให้การพัฒนาของเมสันกรีนวูดต้องหยุดชะงักลงไป กองหน้าทีมชาติอังกฤษรายนี้ออกสตาร์ทซีซั่นนี้ด้วยความยอดเยี่ยมด้วยการจัดไปสามประตูจากสามเกมที่ลงสนามแต่ทางมอร์ฟี่นะครับมองว่าการมาของโรนัลโดอาจจะส่งผลโอกาสในการลงสนามของเมสันกรีนวูดนะครับซึ่งจะเป็นตัวขวางการพัฒนาอย่างมากเขาอายุสิบเก้าปีสิ่งที่เขามีตามธรรมชาติคือความต้องการการทำให้สำเร็จ เขาทำประตูได้อย่างง่ายดายด้วยสองเท้า อันที่จริงเนี่ยผมไม่จำเป็นเลยที่จะต้องหากองหน้าคนไหน ที่ทำได้แบบนั้นทั้งสองเท้านับตั้งแต่ร็อบบี้ พาวเลอร์เขาเล่นได้อย่างสบายๆด้วยสองเท้า แล้วก็กรีนวูดเองก็สามารถทำได้ดีในการเล่นด้วยเท้าขวา เมอร์ฟี่กล่าวผ่านทอล์กสปอร์ตสิ่งที่ผมกังวลคือการมาของโรนัลโด ผมไม่อยากตำหนิอะไร เพราะผมแทบรอไม่ไหวที่จะได้เห็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดเล่นในพรีเมียร์ลีกและมันน่าทึ่งมากๆ ที่เขาเข้ากับทีม และวิธีการเชื่อมกับเฟร์นันด์สและก็ซานโช แต่ผมคิดว่ากรีนวูดจะเล่นและทำประตูได้ทางขวา ผมว่าเขาเป็นกองหน้าตัวเป้า และคาวานี่ยังอยู่กับทีม การได้เวลาลงเล่นเพื่อพัฒนาในบทบาทกองหน้าเบอร์เก้าจะมีอย่างจำกัดสำหรับเขา เขามีการเล่นที่สวยงาม ผ่านบอลได้ดี แต่เขาสนใจที่จะวิ่งตัดหลัง เขาไม่ได้มีความเร็วแบบเอ็มบัปเป้ แต่เขาเป็นตัวจบสกอร์ที่เป็นธรรมชาติมากกว่า คิดว่ากรีนวูดแม้เราจะต้องรออีกนิดหน่อยจากการเซ็นสัญญาของโรนัลโดจะสามารถขึ้นมาเป็นตำนานที่สมบูรณ์แบบของยูไนเต็ดได้ โรนัลโดจะชะลอความก้าวหน้าของเขาครับ สำหรับข่าวต่อไปครับ เรอัลมาดริดครับบาร์เซโลนาและก็ยูเว่สามสโมสรยังเดินหน้าในการลุยแผนสำหรับรายการยูโรเปียนซุปเปอร์ลีกต่อไป หลังประกาศเมื่อเดือนเมษายนมี สิบสอง สโมสรยักษ์ใหญ่ของยุโรปนะครับเข้าร่วมจัดการตั้งลีกใหม่ แต่แผนดังกล่าวถูกวิจารณ์อย่างรุนแรงนะครับจนกระทั่งสโมสรถอนตัวไปอย่างรวดเร็ว จนเหลือแค่ สาม ทีมดังกล่าว ทั้งมาดริด บาร์ซ่า และก็ยูเว่จะไม่เข้าร่วมประชุม European Club Association หรือว่า อี ซี เอ นะครับที่เจนีวาในวันจันทร์นี้ โดยทางเดอะซันนะครับสื่อของเมืองผู้ดีเนี่ยเผยว่าฟลอเรนติโน เปเรส โจน ลาโบตา แล้วก็อันเดรีย อาเลลี่สามประธานสโมสรได้เริ่มมีการพูดคุยกับบริษัทประชาสัมพันธ์รายใหญ่ในลอนดอนนะครับ แล้วก็บรัสเซลแล้ว รายงานเสริมว่าบริษัทพรินนะครับได้เสนอหัวข้อ ปูทางสู่ซุปเปอร์ลีก กลยุทธ์สำหรับการสร้างใหม่ การรีสตาร์ท และชัยชนะ โดยวิจารณ์รูปแบบปัจจุบันของทางยูฟ่าว่าเป็นการผูกขาดที่ไม่เหมาะสม ทั้งนี้ทางอาร์เซนอล เชลซี ลิเวอร์พูล และก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แล้วก็สเปอร์ ยังไม่ได้คืนตำแหน่งกรรมการใดๆ ที่ อี ซี เอ ซึ่งปัจจุบันภายใต้การนำของนัสเซอร์ อันเคเลฟี ประธานสโมสรของปารีสแซงต์แชร์แมงนั่นเอง ครับผมอยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจนะครับ ก็อย่าลืมคลิกลิงก์ข้างล่างใต้คลิปนี้เลยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ